เห็นแก่ตัว เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ็นจิโก้
เออทำไมอ่ะเออเกิดอะไรขึ้น เอ้า แบตหมดงั้นเหรอ
ตอนนี้ละฮะอืม
จากใจฉันถึงเธอ my sweetheart
Love love love.
ลบภาพจากกล้องวงจรปิดเสร็จแล้วครับ ที่ถูกอัปโหลดเข้าอินเทอร์เน็ตก็ตามลบครบหมดแล้วครับ เรียบร้อย
ขอบใจมากเซบาสเตียน
คุณพ่อบ้านนี่เก่งสุดยอดไปเลย
โอ้โหไม่ครับไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ทางฉันนะจะขอสนับสนุนทั้งคู่ในฐานะโปรดิวเซอร์ต่อไปแบบนี้ละจ้ะดีไหมล่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็อุ่นใจขึ้นเยอะเลย
อลิส แลนซ์จัง
ทำไมอลิสถึงไม่สู้ล่ะรันสุ ทั้งมานะแล้วก็ริกาทุ่มเทตั้งขนาดนั้นน่ะแต่อลิสกลับนั่งจิบชาอยู่ข้างหลัง มันพิลึกมากนะรันสุ
แลนซ์
อลิสน่ะควรแปลงร่างเป็นพริตตี้เคียวแล้วก็ช่วยกันสู้นะรันสุ
แต่ว่าอลิสเขา
อลิสไม่มีเคียวเลิฟวีนี่นา
เคียวเลิฟวีเหรอ
เออเออ เนี่ย
ถ้าไม่มีก็จะแปลงร่างไม่ได้ชารุ เซบาสเตียน
ครับ
เคียวเลิฟวี
มีด้วย พี่ชายที่ Clover Tower ให้มานะจ๊ะนี่ล่ะ
ใช่แน่เลย
ชัดเจนแล้วนะรันสุอลิส ฉันมาที่โลกเนี้ยก็เพื่อพบเธอนะรันสุ ขอร้องล่ะรันสุ แปลงเป็นพริตตี้เคียวแล้วก็ไปสู้ด้วยกันนะรันสุ
ฮะ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ฉันน่ะ จะไม่เป็นพริตตี้เคียวหรอก
อาลิสใจร้ายที่สุดเลย
แลนซ์
ทำไมอลิสถึงไม่ยอมเป็นพริตตี้เคียวอารันสุ
สำหรับเรื่องนั้น ฉันพอจะนึกออกนะว่าเพราะอะไร
มานะ เพราะอะไรหรอ
พวกเราสามคนเรียนประถมที่เดียวกันมา ที่นั่นไม่ค่อยมีลูกคุณหนูมาเรียนเท่าไหร่อลิสก็เลยโดนใกล้อยู่บ่อยๆ พวกนายน่ะหัดละอายซะมั่ง